ยังไงวิดีโอใช่ไหม
วิดีโอสวัสดีค่ะ
โอเคครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่สวัสดีค่ะพี่
เอาไม่มีแป้นแล้วไปยังไงอ่ะ
ก็มาติดมุ้งลวดให้นะครับมุ้งจีบมุ้งจีบ
สวยฮะ
เป็นไงบ้างครับ ลองดึงเล่นดูยัง
เลิศ นี่ใช่ไหมครับ
อ๋อไม่ใช่
เอา
เอามุกตลอดตลอด
เอา
ตรงกลางครับตรงกลาง
คิดว่าเฮ้ยแน่
นี่ถ้าตรงนั้นมันจะขาดนะครับ นั่นแหละสวยงาม
ว้าว
หายไปเลยนะครับนี่นี่
หาย เนียนเรียบกริบ
นี่อะไร
นี่เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน่
นี
เรารอฟังกันจะ
ดู ของเล่นใหม่
เฮ้ยทำ
สุดยอด
ของเล่นใหม่
อะไรอ่ะ
นี
เฮ้ยมึงลวดเขามาติดไง
่
เอ้าเสร็จแล้วเหรอ
เดี๋ยว
เรียบร้อยแล้ว
อะไรอ่ะนี่เราไปแต่งตัวแป๊บเดียวเองนะ กูเล่นใหญ่ไหม
คุยเรื่องใหญ่
เล่นใหญ่
เล่นใหญ่มาก
มึงเล่นใหญ่
เอาใหม่แค่นั้นอะ
เอาไป
อ้าวฮัลโหล
เอาดิ
สวัสดีค่ะทำอะไรกันเหรอคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อติดมุ้งลวดครับ
อ๋ออุ๊ยสวยมากเลยค่ะมุ้งลวดดีงามเป็นไง
นี่ดูอายุเด็กนะ
โอเคยัง
โอเค
อันนี้โอเคเนาะ ดูสิคะ สวยมากเลย
เหมือนซินเดอเรลล่านะฮะ
ค่ะ เปิดปุ๊บ Oh my god มันลื่นไหลลื่นไหล
ผมจะยืนนิ่งๆนะ
ดีดีดีความยืดหยุ่นความยืดหยุ่น
โอ้
ความยืดหยุ่น
Oh my god นี่อะไรเนี่ย
สรรพคุณ
การพับเก็บเรียบเนียน
เป็นมุ้งจีบเป็นมุ้งจีบแบบนี้เพราะว่าเพื่อจะให้การยืดหยุ่นมันดีอะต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 ะอะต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 ะอะตะอะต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 ะ
อืม
พอละละมึง
confirm ว่าดีครับ
confirm
ใช้บริการที่นี่ได้ฮะสุดยอด
ครับผม
เฮ้ยนี่ติดให้ทั้งบ้านเลยนะ
ครับ
คือไม่กี่วันด้วยมาติดแป๊บแป๊บมาติดให้แล้วดีมากชอบ
ไม่กี่วันเห็นติดวันเดียว
ติดวันเดียวไม่แต่ทำมาวัดวันหนึ่งทำ2
นี่
วันติด
มัน
แต่จองคิวเขาเป็นปี
แป๊บเดียว <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
นะครับติดทุกชุดเลยนะฮะเดี๋ยวดูได้
ค่ะ ติดทั้งบ้านเลย
นะครับ
ติดทั่วบ้าน
ทั่วบ้านเลย
หน้าต่างด้วยทุกสิ่งอย่างประตู
นี่หน้าต่าง หน้าต่างก็ติดเห็นไหมต่อไปเราก็ไม่
ติดหมด
นี่
ต้องเปิดไม่ต้องเปิดแอร์เปิดรับ
ประหยัด
สวย
ลม
ไฟ
ด้วยไม่รกด้วย
ครับ
นี่มันเหมือนมาด้วยกันกับชิ้นเดียวกันเลยนะเนี่ยเนาะ
นี่กันหนูกันแมลงนะ
ครับ
ใช่
หนูเข้ามาไม่ได้ละ
หนูแมลงยุงยัง
กันไฟไหม้น้ำท่วม
ได้หมด ทั้งบ้านอ่ะไม่ได้อันนั้น
เอา
เจรจาเลยดิ
เจรจาเลย
เจรจาเจรจาข้างไหน
เจรจาว่า
หามุกให้เล่น
ไฟไหม้น้ำท่วม
ติดแล้วนะครับติดแล้วนะ
อ๋ออีกอันนึง
นี่นะ หาไม่เห็นแล้วนะ
ทั่วบ้านจริงอ่ะใช่มันเหมือนไม่ติดเลยนะ
นี่
เอานี่ก็ติดเหรอ
ครับมันแอบอยู่
ใช่มันติดเหมือนไม่ติดมันแอบ
เฮ้ยอันนี้มันไม่เห็นไม่เห็น
ใช่แอบผ้าม่านพอดีเลย
แบบลึกมากอ่ะคือแบบเก็บงานดีมาก
นี่เลยครับนี่
เฮ้ย
เนียนนะ
มันเหมือนบานเดียวกัน
ซึบซับนะฮะ
ซึบซับเลย
กรุณาโฟกัสที่มุ้งลวดนะครับส่วนคนนี่โดดเด่นมากนะฮะสวยทั้งคู่เลยวันนี้นะครับวันนั้นผมมาก็ดูสวยอยู่ครับแต่วันนี้สวยมากนะครับ
ค่ะ สวยมากสวยมาก
ครับผม
ป่ะอันนี้ก็ทั้งบ้านเลยเดี๋ยวไปดูอีกไปดูเดี๋ยวพาไปดูห้อง
ทุกชุดจริงๆ ในสตูด้วยนะ
ครับทั้งบ้านแหละครับทั้งหลังแหละครับ
สตู
ครับผม
ทั้งสตูแหละครับ
เฮ้ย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  กำลังทำอะไร
นี่แต่นี่อะไร
มาเลยครับไม่มีการเตรียมนะครับ
ไม่มี
นี่นะครับโอ้โหมีพระเอก MV ด้วยอยู่ข้างในนะครับ
ไม่มีการเตรียมครับ
ใครเป็นไร
แขนหลุดไปแล้ว
ปลอดภัยไหมห้องนี้ปลอดภัยไหมครับ
ห้องนี้ปลอดภัยครับอาจจะมีดวงวิญญาณอยู่บ้าง
อ๋อปลอดภัยปลอดภัย ผมตกใจนะครับ
แขนหลุดเลย
ผมตกใจนะครับเนี่ย
เนี่ยมันหลุดอย่างนี้
เล่นใหญ่เล่นใหญ่เลย
เล่นจะกูตกใจด้วยนี่อันนี้ก็ติด
แล้วยังไงมันเอียง
นี่น่ะ
พี่ทีม
ให้พี่แก้ให้
แล้วไว้ยังไงวะพี่
ตั้งเลยตั้งบังปลั๊กไฟไว้
อ๋อผมรู้แล้วผมรู้แล้ว
วางบังปลั๊กไฟไว้
ตรงปลั๊กไฟตรงไหน
วันนั้นผมดึงมันเอียงนะเดี๋ยวผมต้องดึงอีกข้างหนึ่งวะ
นั่นไงปลั๊กไฟตรงกำแพงไงที่เสียบกับไฟอ่ะ
นี่เหรอ
นี่ผมดึงข้างนี้ข้างนี้ นี่พี่
ถ้าวางจะโดนหลอดไฟนะพี่
ฮะ
มันจะโดนหลอดไฟไหม
ไม่เป็นไรหลอดไฟไฟแดง
ใช่ ได้
นี่ครับเรียบร้อยแล้ว
นี่ก็อีกหนึ่งจุดนะคะที่ติดไว้ให้ นี้เลยตรงเนี้ยที่ห้องที่เห็นนี่คือห้องสตูดิโอของพวกเราไลฟ์สดก็เลยบอกว่าคือบางทีเราก็อยากรับอากาศข้างนอกไง แล้วเสียก็บอกว่าเสียติดให้เลยนี่ติดเลยต้องทุกห้องนะต้องได้
ครับ ทุกช่องทุกช่องครับ
ช่องจริงๆค่ะ
ได้หมดเลยครับฝั่งนี้ฮะสตูสุดยอดมาก
มีตรงที่เป็นบันไดด้วยนะ
นี่บันไดบันไดบันได
บันไดเนี่ย ตรงฝั่ง
นั่นก็ใส่แล้วครับนั่นก็ใส่แล้ว
ใส่หมดเลยแต่ว่าตอนนี้ปิดหน้าต่างไว้อยู่ใส่หมดเลยนะคะเดี๋ยวลองดูข้างล่าง
ครับผม ใช่ อันนี้กำลังเก็บงาน ครับ
อันเนี้ยตอนแรกอะว่าจะไม่ได้ติดนะคือตัวแคนดี้นะว่าไม่ติดนะ
ครับ
หรือติดปะวะ
มึงเป็นไร
ติดแล้วครับ
เอาติดแล้วเหรอ
ครับผมฝั่งนี้ครับฝั่งนี้
เฉียบมากจริง
อ๋อ แค่นี้เราก็เปิดรับลมได้แหละ
ครับ
เรียบร้อยสวยมาก
นี่เลยครับ
คือมันเหมือนอันเดียวกัน
ใช่ครับ
มันเหมือนอันเดียวกันเอาอีเจ๊ไปไหนแล้วนี่
แกเข้างานแล้ว
กูรับแขกประกันอยู่กูรับแขกประกันอยู่
รับแขกอยู่
ขายประกันอยู่โอเค
ข้างล่างก็ด้วยนะครับ
ข้างล่างก็ด้วย
ทั้งบ้านจริงๆครับ ครัวด้วยหน้าบ้านหลังบ้านมีหมด
นี่ชอบตรงนี้
นะ
ชอบตรงนี้ ตรงเนี้ย ใครจะคิดว่าห้องระหว่างออกครัวเนี่ยจะต้องติดหรืออะไรยังไงนี่ออกไปครัว
ครับ
เนี่ย ปิดให้เสยว่ะ
ที่ไม่เฉย
ปิดให้เสยติดได้เฉยเลยคือ โดยที่ไม่ดูไม่ออกเลยว่า ติดอยู่
ครับ
สุดยอดค่ะพี่ สุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆอ่ะเราปิดไว้อย่างนี้
ครับผมเอ
ดีงามอ้อแอร์
เปิดแอร์อยู่นะครับ นี่ครับเรียบร้อยเรียบร้อยเหมือนกัน
โอเคมาจนถึงหน้าบ้านเลยวิวมาดิ มานี่ ดูสิไหนตุ้มหูมา โอ้เนี่ย
ไม่มันฝาชักโครกไม่ใช่เหรอ
เยอะมันยืดจะยืดได้ไหมเนี่ยแน่นแล้วเหรอ
ไม่ได้แน่นแล้ว
เอาดูดิ
สดสด
ดูดิ
สดสดไม่พอเครื่ององค์ลงเครื่องไม่พอนะครับ
เนี่ย
ตุ้มหูหรือฝาท่อทิ้งน้ำเนี่ยท่อน้ำทิ้ง ท่อน้ำทิ้ง
เนี่ยเปิดดูดิมุ้งลวดเนี่ยเห็นไหมเนี่ยว่ามีมุ้งลวดเนี่ยเห็นไหม
นี่ครับนี่หนึ่งตัวที่
เออ ไฮโซปะล่ะ นี
เย้
่
เสร็จแล้ว
แจ๋วเปล่าแจ๋วเปล่า
แต่นี่ส่งมาก็ไม่เอาแล้ว
มียุงหนูมดแมลงแม้แต่พี่เขาก็เข้ามาไม่ได้
จริงเหรอ
อยู่ข้างนอกเลย
โอเคครับ
เข้ามาไม่ได้
งอนละ
อ๋อพี่เขางอนแล้ว
งอนเอาเปิด
สวยงามมากค่ะ
นี่สวยงามมาก
ตรงโต๊ะกินข้าวทั้งสองอัน
ตัวสีเขียวสีแบบ
ใช่ตรงนู้นก็มีฝั่งคือติดได้ทั้งบ้านแล้วก็
ใหญ่มาก
นี่คือรอบบ้าน
สวยทั้งบ้านเลยรอบบ้านเลยนะคือเห็นพวกเราแต่งตัวอย่างเงี้ยจริงๆอย่านึกว่าเรามีอะไรพิเศษไม่มีหรอกแต่งอยู่บ้านแต่งตัวอยู่บ้าน
ชุดนี้เหรอครับ
ใช่อันนี้คือชุดอยู่บ้าน
อยู่บ้านเฉย
นี่คือ
เล่น
ๆเล่นๆใช่ใช่
คนปกติเขาทำกันใช่ไหมอ๋อ
ธรรมดาธรรมดากันเลย
เออ
นี่ก็ฝาท่อน้ำ
ไม่มีอะไร
ธรรมดา
ในห้องน้ำก็มาติดใส่หู
เออ
ใช้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเอาไปฝาท่อค่อยเอาไปใส่ต่อขอชาติใช้ก่อนค่ะวันนี้ขอบคุณมาก
มีผลกับรัฐบาลนะฝาท่อเนี่ย
โอ้เราจะไม่เล่นเรื่องนี้นะคะเราจะผ่านเรื่องนี้ไป วันนี้ขอบคุณมากแล้วก็มาเป็นสตูดิโอน้อยๆของเราแต่ตอนนี้เราสามารถที่จะเปิดได้ทุกที่ละเปิดประตูได้หมดเลยรับลมรับอะไรได้ละ
ครับผม ระบายเนาะระบายบ้างเนาะ
ๆเพราะว่าเรามี
มุ้งลวด
หมุน
ร้อยล้านต้องบอกว่ามุ้งลวดจีบด้วยนะมุ้งลวดธรรมดาไม่ได้เพราะนี่คือมุ้งลวดจีบมา
เอ้ ย ใช่
ครับผม
เราจะมีเส้นกลางระหว่างเราอย่างนี้เหรอพี่อ๋อเราเปิดกันอ๋อโอเค
ใช่ครับใช่
โอเคติดต่อได้นะคะในนี้แหละในเบอร์นี้เลยเจอพวกเราอันนี้เราไม่ได้มารีวิวมาอะไรให้นะเรา
ครับ
ค่ะ
มาของจริงพี่เขามาติดให้
เสร็จจริงๆครับเพิ่งเสร็จไปเมื่อกี้ครับ
ของจริง ติดเสร็จปุ๊บก็มาเลยเราก็เลยมาถ่ายให้ดูว่าเนี่ยของดีเล่นได้ตลอดทั้งวัน
ดีจริงเลยบอกต่อค่ะ
อาดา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 
เอาละครับเดี๋ยวพังครับ
อาดา
พอดีไลฟ์สดถ้าพังนี้มันแก้ไม่ได้นะครับ
ของดีไม่มีพังค่ะ
เออ
เล่นต่อ
มันเพิ่งติดเสร็จใหม่
เล่นต่อเอาล่ะ เขาเพิ่งติดเขาเพิ่งติดเขายังไม่ให้เล่น
อ๋อเพิ่งติดเหรอ
เพิ่งเสร็จใหม่ยังไม่แห้งดีครับ
โอเคค่ะ
โอเคงั้นขอบคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครั้บ
ขอบคุณมากค่ะ ได ค่ะ
โอเค